สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้อยู่กับโรสลี่คนดีคนเดิมของเพื่อนนะวันนี้เราอยู่ที่หน้าเกมวิญญาณลี้ลับนะเมจิสไปเดอร์มีการรวบรวมสัญลักษณ์ที่ชนะพร้อมกับตัวคูณนะของค่าย พี จี อ่ะเกม พี จี ของแท้นะเป็นทางการไปดูตารางการจ่ายกันก่อนตารางการจ่ายมีลักษณะประมาณนี้เลยค่ะก็จะเป็นไฟน้ำดินนะต้นไม้เออตัวคูณคูณไปเรื่อยๆนะคะเริ่มที่ต้นที่คูณหนึ่งนะมันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะสี่หมุน free spin นะเข้าซื้อเข้าฟรีสี่ free spin เข้าฟรีนะซื้อ free spin ได้นะสำหรับเกมนี้นะอ่ะมีทุนอยู่ที่ สามพัน บาทขออนุญาตเริ่มต้นที่ bet สิบนะเพื่อนๆถ้ามันเป็นไปได้เราก็จะขึ้นไปเลยนะไม่รออ่ะเริ่มต้นที่ bet สิบก่อนอือหืออ่ะ bet ยี่เพื่อนไม่สวยสำหรับเกมนี้นะคะขอแค่มันไหลนะเพื่อนนะขอแค่มันไหลตัวคูณมันจะคูณไปเรื่อยๆนะตัวคูณมันจะสามตัวมันจะบวกกันนะเออดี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 ท่านเพื่อนพร้อมแล้วเราเลยมาดูกันว่าจะออกหัวหัวเราะหรือว่าออกอะไรนะหมายเหี้ยวสองก็เหี้ยวสามละเพื่อนไม่มีทรงเลยวะสงสัยต้องกดหาเองละฟิลนี้นะซื้อไม่ได้ก็ต้องกดหาเองนะจริงกันเพื่อนซื้อไม่ได้ต้องกดหาเองมันไม่ให้ตอนเราซื้อนะต้องกดหาเองดูดีมันควรจะได้นะน้ำได้ไหมช่องแรกอือหือมาเป็นเคเฉยโหเหลือจะเชื่ออือหือยับเยินมาหันปะไรยับเยินมาหันปะไรอือหือไม่ใช่ยับนะ พร้อมแล้วก็ลุย สุดท้ายของเราเพื่อน สี่ตัวเข้าหมุนฟรี สิบสองหมุนนะ ไป ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็เดี๋ยวมาเอากันใหม่ ส่งแปลกๆเด้อ ให้บ้างน้อง เออ ให้บ้างน้อง หืม ดอกเดียวเพื่อน หนึ่งพันห้าร้อยสี่นะ เห็นปะ ขอแค่ดอกเดียวตัวแพงนะ ก็ได้เดียวนะ สักสี่ห้าหกเจ็ดแปดตัว เพราะว่า standard อยู่ที่คูณแปดนะ สำหรับการเข้าฟรีนะคะ ขออีกหน่ะ ไม่ คูณทุนไม้แต่ยังไม่ได้คูณทุนไม้เมื่อกี้นะน้อง อืม คูณทุนนิดเดียวว่ะเพื่อน ไม่เป็นไร เรายังเหลือทุนให้เพื่อนๆดูอีกสักหนึ่ง หนึ่งที ถ้าเพื่อนพร้อมแล้วก็ลุย หนึ่ง สอง สาม สี่ตัวนะคะ เข้าหมุนฟรี สิบสอง ครั้งนะ การหมุนฟรีทั้งตัวคูณสามตัวจะเริ่มต้นที่คูณสองนะ เออ แบบนี้ อือหือ หน้าอย่างสวย แต่อย่างซ้ำอะไรอย่างงี้ อือหือ คูณสิบแปดเพื่อน โถ อ่ะ ไม่เป็นไร เหลืออีกแปดที สู้กันต่อ ไหลเป็นน้ำ อือหือ ทั้งที่มันสวยแท้ๆเพื่อน โอ้โห โอเค ไม่เป็นไรเพื่อนมา เราจะมาทำให้มันหมดไปพร้อมๆกัน โอเคปะ เราจะให้มันไปพร้อมๆกัน เขาเรียกเท เทกระจาดนะอย่างงี้ ดูดิ โอ้โห หน้าอย่างสวยเลยนะเมื่อกี้ โอเคค่ะ ประมาณนี้เลย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ